นะฮะกลับมาไปสุดท้ายนะฮะกับเนวัดดาวออนทีวีนะฮะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะมีการจามหน้าหน้าทีวีหรือเปล่าตรงว่าไง
ไม่มีครับ
แพ้อากาศเหรอ
แพ้อากาศ
อืมทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ดูแอร์พี่ดูแอร์เย็นเฉียบขนาดนั้น
เห็นมีสจวตด้วยเหรอ มีแต่แอร์ไม่มีสจวตหรอก
ทุกเบรกจะจบเบรกแล้วก็ไม่ปล่อยให้มันผ่านสักหน่อยก็ยังดีเออปล่อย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 เอาเข้าเรื่องเลยเวลาจะหมดแล้ว
ขอสองสามบาทสองสามบาทก็เอา เข้าเรื่องดีกว่านะครับเป็นเรื่องราวของการที่เราจะเอ่อเหลียวสังคม
ช่วยเหลือ ใช่อาจจะเราจะอาจจะช่วยได้ไม่มากแต่อย่างน้อย
นะฮะ ครับ
เราก็ได้เอามาแชร์ให้คนรู้ก่อนมีภาพภาพขอภาพขึ้นก่อนเลยคุณยายท่านแรก
เริ่ม อ่ะ คุณยายคนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะขอนแก่นเหรอ
เอ่อภาพนี้นะครับได้จะมาจาก Facebook ของเพนไลน์ถนนคนเดินขอนแก่นครับผม
ครับผม
เอ่อข้อความเขียนไว้ว่า ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะคือว่าคุณยายคนนี้ขายพวงกุญแจอยู่ที่ถนนคนเดินขอนแก่น
ขอนแก่นทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรและเห็นแล้วก็เห็นคุณยายมาตั้งร้านขายพวงกุญแจได้ สองสาม อาทิตย์ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับคุณยายยายเล่าว่าให้ฟังว่า ยายอยู่บ้านเช่ากับหลาน ส่วนหลานยายไม่ได้ไม่ได้ทำงานอะไรหลานยายเป็นโรคประสาทคุณยายบอกว่ายายนั่งรถประจำทาง
ส่วนร้านยาย เออ
จากจังหวัดอุดร
เพื่อมาตั้งร้านขาย
เพื่อมาตั้งร้านขายที่ถนนคนเดินขอนแก่น
โอ้โห
และพอ
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งยายก็ต้องรีบเก็บของกลับยายบอกว่า
รถมันจะหมด
กลัวรถรถประจำทางมันจะหมดเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
โอ้ยอย่างงี้
ชื่อคุณยายอะไรอ่ะ
คุณยายบับ
คุณยายบับนาใจยง
อยู่ที่หอพักสันติสุข
อยู่ที่ หอพักสันติสุข อยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวลำยองถนนวัด
โพวราราม
โพธิวรารามหลังโรงโรงพยาบาล
เอกอุดร
เอกอุดรจังหวัดอุดรคือเขาก็ขึ้นเบอร์คุณยายไว้ให้แต่เราก็ยังไม่
นะฮะ เอางี้ใครใครอยากจะไปเพิ่มเติมนะครับก็ให้ไปที่ถนนคนเดินเลย
แน่ใจ ถนนคนเดินเลย
ไปหาคุณยายเลย
ถามหาคุณยายที่ขายเอ่อตุ๊กตาตุ๊กตามือถักมือนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ท่านผู้ชมลองดูครับว่าโอ้โหแล้วคุณเนี่ยแล้วแล้วดูคุณยายดิแล้วก็อาจจะแบกกล่องแบกลังมา
ตัวสิบบาทเอง โอ้ย
ขึ้นรถประจำทางแล้วพี่คิดสภาพวันไหนแบบ เกิด มีฝนตก
อืม
ฝนอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ได้
เออ
นั่งรถประจำทางรถประจำทางหมดอ่ะ
แหม นั่นแหละสินะฮะคือต้องบอกว่า ยายอายุขนาดนี้คงอยู่บ้านพักผ่อนสบายๆแล้วแล้วลูกหลานหายไปไหนเนี่ย
บางคนรวยล้นฟ้าก็ล้นฟ้าจริงนะบางคนจนก็จนแบบ
อืม
อนาถอะเห็นแล้วเราแบบ
อืม มันไม่เท่าเทียมกัน
ใช่
นะครับ
มันไม่เท่าเทียมกัน
อ่ะย้ำอีกทีนะฮะอยากจะไปอุดหนุนคุณยายหรือไปช่วยเหลือคุณยายนะฮะก็ไปที่ถนนคนเดินอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมอ่ะแล้วมาปิดท้ายกันอีกหนึ่งคลิป
อ่า ครับผม
จากคุณนิกกี้
ครับผม
ไปช่วยคุณยายอีกแล้ว
ช่วยคุณยายอีกแล้ว
ไปดูก่อนไหม
ดูก่อนดูก่อน
อ่ะไปดูก่อนฮะไปช่วยคุณยายคนนี้ยังไงบ้างครับเชิญครับ
ลาว่างั้นใช่ไหมคะ
เออเออ
เออ
ตาก็เป็นเบาหวาน
แล้วที่พักเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ ก็ตาก็
ไม่ค่อยดีใช่ไหม
อ่าอ่าค่ะ
อาศัยเขาไม่รู้เขาจะไล่เมื่อไหร่
เออ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม
อยู่ข้างโรงพักนั่นแหละวังสอนอบางเขนนั่นน่ะ
อ๋อ ก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะให้อยู่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
น้ำตาให้หนูดูซิยิ้มน้ำน้ำตายิ้มเลยให้ดู
ใช่
เออว่าไง
ดีใจอ่ะ
ทำไมคะ
ดีใจดีใจ
เออดีใจว่า
ได้ตังค์ไปทำทุน
เออ ทำทุนเนาะ
เออดีใจ อืม
อืม อ่ะหนูกอดหน่อยอ่ะหนูเป็นลูกสาวนะ อ่ะเร็วอ่ะกอดหนูกอดหนูเอาเป็นลูกสาว
อ่า
เออ ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจแล้วนะอย่างน้อยก็มีเงินทำทุนแล้วนะยายนะ
ค่ะค่ะแค่นี้ก็พอละ
เออนะเดี๋ยวมีมาอีกคุณยาย
พรุ่งนี้ไปซื้อของ
พรุ่งนี้ไปซื้อของนะโอเคมาเดี๋ยวคุยกับคุณพี่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวถ้าใครนะคะอยากจะบริจาคเป็นเสื้อผ้าของใช้หรือว่าจะเป็นของขายคุณยายก็ติดต่อที่พี่ก็ได้เพราะว่าพี่จะรู้ว่าคุณยายอยู่ตรงไหนเบอร์
ครับ ได้ครับ ยายก็อยู่ตอนนี้ประจำ
เออแล้วก็ใครอยากมากินของอร่อยนี่ร้านครัวโสภา
นะ ครับ แอนบาร์
แอนวานะคะก็มาที่นี่ได้ที่เอ่อที่ไหนนะคะ
ครับ ในกมสิบเอ็ดนะฮะ ทางเข้า
เบอร์โทรศัพท์ก็คือศูนย์ แปด สามหนึ่ง
ครับ
สาม สาม หก หนึ่ง หก ห้าโอเค
ครับ
บุญรักษานะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อืมนะฮะใครที่อยากจะต่อยอดในเรื่องของการช่วยเหลือคุณยายคนนี้นะฮะรู้สึกว่าเขาจะเอ่อจะเอาข้อมูลเนี่ยไปแปะที่เพจของเนด้วยนะ
อ่า ครับ ครับผมผมผมแชร์ไปแล้ว
เอาแชร์นะ
ตัวผมเองก็แชร์ไปแล้ว
เออนะฮะ
คือ ผมชอบคุณยายยายท่านนี้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ที่นิกกี้ยื่นเงินให้เออเป็นเงินที่อาจจะเป็นเงินที่ค้างจากบัญชีเพราะบัญชีนี้นิกกี้เก็บไว้เพื่อช่วยเหลือคนโดยตรงเลย
เออ
เวลาไปช่วยเหลือคนเป็นเงินที่ยอดค้างจากเวลามียอดค้างเนี่ยนิกกี้ก็จะอาจจะเอาไว้ทบ ไปจะไปช่วยคนต่อไป
อืม
นิกกี้ก็เลยถอนมาก่อนประมาณพันห้าหรือสองพันเนี่ยเพื่อให้คุณยายไปก่อน
อ๋อ อ่า
คุณยายพูดมาว่าเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอแล้วไว้ทำทุนนิกกี้บอกอ๋อเดี๋ยวจะมีคนมาโอนมาให้อีกอะไรเงี้ยผมชอบนั่น
อื ม
แบบนี้นะคือแบบแกไม่ได้หวังจะได้เยอะแกต้องการแค่ทำทุนอะคือแก
อืม
เก็บของขาย
อืม
เก็บของอะไรก็แล้วแต่ เละที่เก็บไปหมดอะอะไรที่มันขายได้บางคนก็ขายได้บางคนก็ก็ขายไม่ได้
อืม อืม
แล้วอยู่กับคุณตาซึ่งคุณตาเป็นโรคเบาหวาน
โอ้โหนะฮะก็เรียกว่า
สองคน
อะไรสิ่งหลายอย่างก็บุญเขาเรียกนะ ซ้ำเติมชีวิตของคุณยายแต่คุณยายก็ยังสู้ชีวิตอยู่นะ
ใช่ ใช่บาง
ตอนนี้เป็นช่วงที่รับตังค์ป่ะคุณยายให้ให้ตังค์คุณยายแล้ว
ใช่ร้องไห้ใช่ คือด้วยความหิวอ่ะไม่รู้กินอะไรอ่ะกินน้ำก๊อกแทนอ่ะ
นะ
จริงอยู่คนเรามันขาดอาหารได้ประมาณสามวันใช่ไหมสามสี่วันแต่ถ้าขาดบ่อยๆขาดบ่อยๆมันก็
อืม โอ้โห
แล้วแก่แล้วเป็นลมเป็นแล้งเดี๋ยวเป็นแบบกรณีที่แล้วที่นิกกี้ไปช่วยอีก
เออเออเออ
ไม่ได้กินข้าวเป็นลมหัวฟาดพื้น
โอ้นะฮะ
ป่วย
อ่ะก็ย้ำนะฮะใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณยายนะครับเราขึ้นเลขที่บัญชีหน้าจอเรียบร้อยนะครับหรือว่าจะตามไปที่
ครับหน้าจอนะครับ
Facebook ของเนวัดดาวออนทีวีได้
ครับขอรับประกันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่โอนไปเนี่ยถึงแน่นอนครับ
ครับ ครับผม
ถึงแน่นอนบางทีดูไปก็คิดนะว่า ลูกหลานเขาไปไหน
อืม นะฮะอ่ะก็เรียกว่าเป็นอีก หนึ่งเรื่องราวของสังคมที่เราอาจจะมองข้ามไปเมื่อกี้เห็นได้ยินน้องนิกกี้บอกแล้วนะอยู่แถวๆกมสิบเอ็ด
ครับ
ก็ลองไป
พี่เห็นเขาเห็นคุณยายบอกอยู่แถวแถวสอนอบางเขนอะไร
สอบถาม เหรอ
หรือเปล่าเอาลองไปดูที่ที่ที่เอ่อหน้า Facebook ผมก็ได้
ครับ
หรือที่โซเชียลแคมของนิกกี้
ครับผม
ก็ได้หรือเพจเนวัดดาวออนทีวีก็ได้เราแชร์ไว้ให้อยู่
อืม ครับผม ได้เลย
ทั้งรายละเอียดในการช่วยเหลือทั้งที่อยู่ทั้งอะไรก็แล้วแต่ครับผม
ครับ นะฮะอ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะคือหน้าจอคือช่องทางนะฮะที่คุณจะติดต่อกับเรานะครับไม่แน่เหมือนกันข้อมูลของคุณที่คุณส่งมาเดี๋ยวเราจะ
ก็
นำมาพูดถึงในรายการด้วยอาจจะเป็นเรื่องของการคอมเมนต์แล้วก็เป็นเรื่องของการลุ้นเสื้อเดี๋ยวเราจะแจกทุกๆสัปดาห์
ครับผม ครับผม
ดีไหม
และคนที่มีเอ่อเรื่องราวสำหรับเจอสำหรับบางทีเจอคนเดือดร้อนมาอย่างนี้
เออเออเออ
ก็สามารถเอามา
แชร์
แชร์ให้เราได้ใน เอ่อเพจเพจดีกว่าเพจดีกว่าเพจเนวัดดาวออนทีวีก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะคัดลอกเพราะว่าเราต้องขอเวลาคัดกรองก่อนว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนนานแล้วเรื่องไหนอะไรเพราะบางทีมีมิจฉาชีพ
Facebook ของน้องของของอ่าเพจเพจ ครับ เออ
มาหากินตรงนี้บ่อยบางทีคนแชร์
คือบางทีฉวยโอกาส
คนแชร์ให้ช่วยเหลือใส่เบอร์นี้ใส่บัญชีนี้ไอ้นี่ก็เอารูปเขาไปเอาข้อความเขาไปแต่เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนบัญชี
อืม อ้าวแล้วเงินแล้วเงินที่ส่งมาก็เอาไปเองโอ้โหเลวจริงๆเนาะ
เคยมีกรณีนี้อยู่ ก็ไปมัน มันมีแบบนี้อยู่
ถือว่าเป็นโคตรที่แบบฉวยโอกาส
ครับ
นะฮะอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะเรียบร้อยฮะทั้งหมดในรายการของเรานะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอเจอกันใหม่นะครับกับเนวัดดาวออนทีวีนะฮะจะมีอะไรทิ้งท้ายไหมเนี่ย
ก็
ไม่มี
ไม่มี
ครับผมเดี๋ยวอย่าลืมนะสิ่งที่พี่สอนไว้ทิชชู่อะเวลาใช้อะ
ครับผมครับผม ใช้ยังไงใช้อย่างนี้นะ
เออนิดเดียวพอ
ปึ๊บ
ประหยัดหน่อยเออเวลาเราใช้เราจะเจาะรูเจาะรูก่อนแล้วเราใช้
ปึ๊บ แล้วก็จิ้มนี่ใช่ไหม อ่า แล้วก็เอาจมูกแคะ
เออแล้วก็ลูด
ก็ลูด
เออ อันเนี้ยแล้วก็ใส่แล้วใส่ไปในหม้อเอ้ย
อ่า
โสโครกเหมือนกันนะเราเนี่ย
อ่ะก็ทำตามกันรายการนี้ก็โคตรด่ากันรายการเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ ห้ามกูบ้างก็ได้
อ่ะ อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะเจอกันพฤหัสหน้าเวลาสามทุ่ม
ครับผมสามทุ่มครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ